สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรี จัดตั้งขึ้นตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สิบเก้าทับสองห้าหกศูนย์ เพื่อปฏิบัติภารกิจของกระทรวงศึกษาธิการ เกี่ยวกับการบริหารและการจัดการศึกษาตามที่กฎหมายกำหนด มีหน้าที่ในการประสาน ส่งเสริม และสนับสนุนการจัดการศึกษาของส่วนราชการ หรือหน่วยงานสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ประสานงานการศึกษา ศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม และการกีฬา เพื่อการศึกษาภายในจังหวัดเพชรบุรี และปฏิบัติราชการตามอำนาจหน้าที่ นโยบาย และยุทธศาสตร์ของส่วนราชการต่างๆ ที่มอบหมาย และให้มีอำนาจหน้าที่ในเขตจังหวัด โดยมีพื้นที่ที่รับผิดชอบจำนวน แปด อำเภอ ปัจจุบันมีจำนวนบุคลากรปฏิบัติงานทั้งสิ้นจำนวน สามสิบเก้า คน จากกรอบอัตรากำลัง หกสิบเอ็ด คน โดยมีหน่วยงานและสถานศึกษาที่จะร่วมกันขับเคลื่อนงานการศึกษาของจังหวัดเพชรบุรีจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยหกสิบสาม แห่ง ตั้งอยู่ณโรงเรียนวังตะโก หมู่ สอง บ้านหมอหลัด ถนนบางจากหนองปลาไหล ตำบลวังตะโก อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี สืบเนื่องจากกระทรวงศึกษาธิการได้จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาพื้นที่ชายแดน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งมีเป้าหมายให้นักเรียน นักศึกษา และประชาชนในพื้นที่ชายแดน มีคุณภาพชีวิตที่ดี ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง มีคุณภาพ และเสมอภาค เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้อยู่ร่วมกัน อย่างมั่นคงและยั่งยืนและยังมุ่งเน้นการผลิตนักเรียนชายแดนที่มีศักยภาพและขีดความสามารถการแข่งขันเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ สังคม และความมั่นคงของประเทศ โดยดำเนินการในพื้นที่ที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน สาม ประเทศ ได้แก่ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา และราชอาณาจักรกัมพูชา ครอบคลุมพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด จังหวัด หนึ่งร้อยแปด อำเภอ ซึ่งจังหวัดเพชรบุรีเป็นหนึ่งใน ยี่สิบเจ็ด จังหวัดพื้นที่เป้าหมาย มีอำเภอที่มีพื้นที่ติดต่อกับประเทศ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา จำนวน สอง อำเภอ ได้แก่ อำเภอแก่งกระจาน และอำเภอหนองหญ้าปล้อง สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรี ได้เล็งเห็นถึงจุดแข็งทางด้านภูมิประเทศของทั้งสองอำเภอ กล่าวคือ อำเภอแก่งกระจาน มีแม่น้ำบางกลอย ต้นน้ำเกิดจากเทือกเขาในเขตบ้านโป่งลึก บ้านบางกลอย ตำบลห้วยแม่เพรียง อำเภอแก่งกระจาน ไหลมาบรรจบแม่น้ำเพชรบุรี บริเวณอำเภอท่ายาง มีความยาว สี่สิบห้า กิโลเมตร และห้วยผาก ต้นน้ำจากภูเขาอ่างแก้ว และภูเขาน้ำหยด ในบริเวณเขตอำเภอแก่งกระจาน ไหลมารวมกับแม่น้ำเพชรบุรี ที่บริเวณใต้เขื่อนแก่งกระจาน ในเขตอำเภอแก่งกระจาน มีความยาว สามสิบ กิโลเมตร ในส่วนของอำเภอหนองหญ้าปล้อง มีห้วยแม่ประจัน ต้นน้ำจากเทือกเขาในเขตจังหวัดราชบุรี ไหลผ่านอำเภอหนองหญ้าปล้อง และไหลมาบรรจบแม่น้ำเพชรบุรี บริเวณเหนือเขื่อนเพชรบุรี ในเขตอำเภอท่ายาง จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาการศึกษาพื้นที่ชายแดนขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ชายแดน ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง และมีคุณภาพ สอง เพื่อเสริมสร้างศักยภาพของประชาชน ให้มีทักษะอาชีพ มีงานทำ สอดคล้องกับบริบท และความต้องการพัฒนาของพื้นที่ชายแดน สาม เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ชายแดน มีคุณภาพชีวิตที่ดี อยู่ร่วมกันในสังคม พหุวัฒนธรรมได้อย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทย มีเป้าหมายในการดำเนินโครงการจำนวน สี่สิบสี่ โรงเรียน ซึ่งได้แก่ โรงเรียนในอำเภอที่มีพื้นที่ติดประเทศเพื่อนบ้าน จำนวน สอง อำเภอ ได้แก่ หนึ่ง อำเภอหนองหญ้าปล้อง จำนวน สิบห้า โรงเรียน สอง อำเภอแก่งกระจาน จำนวน ยี่สิบเก้า โรงเรียน โดยในปีงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ดำเนินการจัดประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนปฏิบัติราชการ พัฒนาการศึกษาพื้นที่ชายแดน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับจังหวัด เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ลิฟต์วัลเล่รีสอร์ท อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรีโดยเชิญผู้เข้าร่วมประชุม และผู้ที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งสิ้น หกสิบสี่ คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้โรงเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่ชายแดนของอำเภอแก่งกระจาน และอำเภอหนองหญ้าปล้อง ได้ร่วมกันจัดทำแผนที่ หรือ แมปปิ้ง ในการเชื่อมโยงข้อมูลเชิงพื้นที่ของโรงเรียน ตามทางเดินของแม่น้ำ โดยแบ่งเป็นลุ่มแม่น้ำเพชรบุรี และโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจัน อันเนื่องมาจากพระราชดำริกิจกรรมที่สำคัญคือ ให้แต่ละโรงเรียนนำเสนอลักษณะเฉพาะจุดขายของโรงเรียน โดยร่วมกันนำจุดขายมาใส่ลงในแผนที่ ทั้งแผนที่อำเภอ และแผนที่โรงเรียน และโรงเรียนสามารถตอบได้ว่าการบริหารจัดการจุดขายของโรงเรียนมี Input Process Output Outcome คือทำอะไร ทำอย่างไร และได้ผลอย่างไร สามารถเชื่อมโยงข้อมูลเชิงพื้นที่ของโรงเรียนตนเอง และโรงเรียนใกล้เคียงได้อย่างไร ส่งผลให้การลดความหลากหลายของทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และประเพณีวัฒนธรรมของชุมชน ทำให้มีการพัฒนาการจัดการศึกษาให้แก่นักเรียน นักศึกษา และประชาชนในพื้นที่ได้อย่างมีคุณภาพ ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ดอกเตอร์ชูศักดิ์ประเสริฐ ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน พร้อมด้วยคณะทำงานกลุ่มนโยบายและแผน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรี ได้ไปนิเทศติดตามเชิงประจักษ์ เพื่อให้เห็นสภาพจริงการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางของโครงการพัฒนาการศึกษาพื้นที่ชายแดน ณ โรงเรียนพื้นที่ชายแดน อำเภอแก่งกระจาน จำนวน สี่ โรงเรียน ได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนแก่งกระจานวิทยา สอง โรงเรียนบ้านหนองมะกอก สาม โรงเรียนบ้านต้นเกต สี่ โรงเรียนบ้านมะขามโพรง และอำเภอหนองหญ้าปล้อง จำนวน สี่ โรงเรียน ได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนบ้านสามเรือน สอง โรงเรียนบ้านลิ้นช้าง สาม โรงเรียนบ้านท่าตะเคราะห์ สี่ โรงเรียนบ้านจะโปรง รวมทั้งสิ้น แปด โรงเรียน โดยการนิเทศติดตามเชิงประจักษ์ในครั้งนี้ ผู้อำนวยการโรงเรียน ตลอดจนคณะครู ได้นำเสนอความก้าวหน้า และผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินการตามโครงการดังกล่าว โดยเน้นที่การทำเกษตร การทำขนม การทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ มาบูรณาการร่วมกับการจัดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม รู้สุขศึกษา และพละศึกษา ศิลปะ ดนตรี และนาฏศิลป์ การงานอาชีพ ภาษาต่างประเทศ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะ และสามารถนำองค์ความรู้มาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม อีกทั้งสามารถนำความรู้และประสบการณ์ไปต่อยอดในการประกอบอาชีพ โรงเรียนแก่งกระจานวิทยา อำเภอแก่งกระจาน วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง
อยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งใครอยู่ด้วยตัวเอง นะต้องให้มีทุกอย่าง <coughs> เวลาจะทำเนี่ยก็ต้อง ต้องศึกษาเรื่องดินน้ำลมไฟ <coughs> ว่าน้ำมันไปยังไงมายังไง ลมมันไปยังไง <coughs> ไฟคือดวงอาทิตย์เขาจะดูทั้งแสงอาทิตย์นะครับว่าเราจะต้อง ทำอะไรตรงไหนยังไง ต้องไปศึกษาอย่างละเอียด <coughs> แล้วก็ไปออกแบบ ทำไงน้ำที่มันฝนในปีหนึ่งมันตกมาประมาณเท่าไหร่ทำไรเราจะเก็บน้ำฝนให้ได้อยู่ทั้งหมด แล้วก็เรายังอยากจะได้น้ำที่อยู่บริเวณใกล้ๆด้วยก็ทำคลองไกลๆดักอะไรพวกนี้นะ ถ้าเรามีพื้นที่น้อยก็อยากได้น้ำเยอะก็ต้องขุดให้มันลึกเขาก็ไปคำนวณ เวลาขุดสระก็ต้องออกแบบอีกนะเขาจะต้องมีตะพักมี ลึกตื้นมาเรื่อยๆเขาต้องศึกษาเกี่ยวเรื่องชีวิตของสัตว์อะ ถ้าว่าสัตว์ เช่นปลาเราจะเลี้ยงปลาเนี่ยต้องศึกษาชีวิตว่าปลาเขาชอบน้ำลึกหรือน้ำตื้นอะไรพวกนี้มันต้องศึกษามาละเอียด อ่าแล้วก็พืชอะไรบ้างที่อยู่ในน้ำได้ แสงส่องถึงไหม อ่าจะ เหมือนกับมันต้องการแสงมากแสงน้อยอะไรอย่างนี้นะก็ต้องศึกษาทุกอย่าง <coughs> แล้วถ้าเราจะเลี้ยงสัตว์ทำไง ไม่ใช่นอนแล้วเหม็นขี้หมูทั้งคืนอะไรเงี้ยเราต้องศึกษาเรื่องทิศทางลม ลมหน้าหนาวลมหน้าร้อนอะไรมันไปยังไงต้องศึกษา แล้วก็เขาปลูกต้นไม้ไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
สอง โรงเรียนบ้านหนองมะกอก อำเภอแก่งกระจาน ปลูกกล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทองก่อนนะคะ
อืมอืม
พอปลูกแล้วเด็กก็ นำผล นำผลของกล้วยหอมทองเนี่ยมาทำกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้อะค่ะ
อืม
ก็จะมีการทำกล้วยฉาบหอมทองอะค่ะ
อืม
อนุบาลนะคะก็จะเรียนแบบ project approach ก็คือเริ่มเรียนตั้งแต่ชนิดของกล้วย
อืม
ต้นกล้วยเป็นยังไง ลักษณะของต้นกล้วย ตั้งแต่รากยันยอดยันใบใบใช้ทำอะไรลำต้นใช้ทำอะไร
อืม
ไปจนถึงการแบบทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะปะติดกล้วย แล้วก็ให้เด็กทำเป็นแบบวาดรูปกล้วยอย่างเงี้ยค่ะ คือครูจะเป็นวาดรูปกล้วยให้ แล้วก็ให้เขาระบายสีคือให้เห็นจากของจริงรอบๆโรงเรียนไปเลย แล้วก็ให้เขาเขียนว่าอ่ะอันนี้คือใบ
อืม
อันนี้ลำต้น อันนี้ผล
อืม
แล้วก็ให้เขาสรุปในวันสุดท้ายว่า อันแบบให้เขาเล่ามาเองอะค่ะว่าเขาเรียนรู้อะไรไปบ้างแล้วก็วันศุกร์สุดท้ายก็จะเป็นการทำอาหารจากกล้วยหอม
อืม present เหมือนผอโรงเรียนนู้นเลยนะ หมายถึงว่าบูรณาการในการเรียนการสอนนี่น่าดีใจแทนนักเรียนโรงเรียนนี้นะ อืม นักเรียนโรงเรียนนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ ส่วนมากมีมีชนกลุ่มน้อยไหมกะเหรี่ยงกะหล่ำปกาเกอะญอมีไหม
ไม่ลาว
ไม่มีค่ะมีเด็กลาว
มีเด็กลาว
มาทำอะไรตัดอ้อย
เด็กจากประเทศพ่อแม่มารับจ้างค่ะ
นั่นเลยทำอะไรรับจ้างทำอะไร
รับจ้างทั่วไป
เข้าไร่
อ๋อ
เข้าสวน
อ๋อ
แล้วพอเขาเลิกเรียนที่ทำงานก็ต้องย้ายไปตามถิ่นฐาน
ต้อง
เหรอ
ที่มันใกล้โรงเรียน
มารับจ้างรับจ้าง
กล้วย
เข้าไร่ใช่ไหม
ก็เฝ้าสวน
ก็ปลูกกล้วยหอมทองอะไรแถวนี้ใช่ไหม อ่ารับจ้างทำไร่
มะนาวกล้วยอะไรเงี้ย
อืม
มะละกอ
ก็ทำเกษตร แล้วก็ไปขายที่กรุงเทพส่วนใหญ่เลยนะคะ
อืมอืม
เข้าเซเว่นด้วยกล้วยหอมทอง ขายลูกละสี่บาท
อืม
เข้าเซเว่นต้นทุนลูกละสี่บาท
อืม
จะมีบางไร่ที่เขาขึ้นตรงกับเซเว่นเลย
สาม โรงเรียนบ้านต้นเกต อำเภอแก่งกระจาน ขนมของป้าเยียวยาทุกสิ่ง
ของเรานี่อยู่แม่น้ำเพชรหรือว่าแม่แม่ประจัน
แม่น้ำ
แม่น้ำเพชร
แต่ว่าแต่ว่ามันจะมีแม่ประจัน
แต่ว่ามันไม่ได้ไหลผ่านแต่ว่ามันก็มันมันเป็นผลลบผลบวกของเรา
อืม นั่นแหละวันนี้ทำยังไงที่เราจะจัดการศึกษาแล้วให้ เด็กเนี่ยสามารถ ใช้ ทรัพยากรในท้องถิ่น มาบูรณาการกับการจัดการเรียนการสอน ก็เลยตั้งเป้าว่าถ้าหนองยะป้องเนี่ย ใช้น้ำของแม่น้ำ ห้วยแม่ประจัน ของ แก่งกระจานก็ใช้แม่น้ำเพชรเป็นหลัก บริหารจัดการยังไงก็ได้บูรณาการตามนี้ก็หนึ่งดูแล แม่น้ำเพชรให้สะอาด คือนอกจากการออกเขียนได้แล้วเนี่ยใช้ แม่น้ำเนี่ยเป็นเป็นตัวนำแม่น้ำต้องสะอาดสะอ้าน ให้น้ำเนี่ยมันเรื่องการอุปโภคบริโภคดื่มใช้กินอะไรพวกนี้ น้ำเพื่อการเกษตร น้ำเพื่อการปศุสัตว์ ดีมาก
แล้วก็มาทำชาร์ตให้ ให้ให้ทุกคนเห็นว่า มันมีความสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการอะไรบ้าง ไม่ใช่ว่าเราทำลอยๆแล้วมันไม่สอดคล้องกับอะไรเลยไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องทำตามนโยบายหน่วยเหนืออยู่แล้วฉะนั้นเราก็มาทำความสอดคล้องว่ามันสอดคล้องกับอะไรบ้าง อันนี้เป็นด้านนี้เป็นนโยบายของเกษตรพอเพียงด้านใดความเหตุผลมีอะไรบ้างพอประมาณอะไรบ้างการมีภูมิคุ้มกันมีอะไรบ้าง นำไปสู่ด้านของคุณธรรมแล้วก็ด้านของ ความรู้ เพราะโรงเรียนของเราทั้งอัตลักษณ์และเอกลักษณ์เนี่ยก็คือนักเรียนได้รับการสนับสนุน ให้สร้างหลักคิดหลักปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอันนั้นเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียน ค่ะ เราก็ทุกกิจกรรมเราจะวิเคราะห์หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหมดเลย เช่นการใช้น้ำ พอประมาณคืออะไร เหตุผลคืออะไร ความมีภูมิคุ้มกันคืออะไร อย่างทำขนมเนี่ย ความมีภูมิคุ้มกันก็เช่น ระวังของร้อน ระวังของมีคม อย่างเงี้ยค่ะ หรือต้องมีการวางแผนก่อน ไม่ใช่แป้งไม่พอ แป้งมากไปน้อยไป ต้องมีการวางแผน นั่นคือความมีภูมิคุ้มกัน ส่วนเหตุผลคืออะไร ความพอประมาณคืออะไร ก็อยู่ที่ว่าเราทำขนมแต่ละครั้งก็จะจะวิเคราะห์ไว้กับขนมทุกอย่างเลย
สี่ โรงเรียนบ้านมะขามโพรง อำเภอแก่งกระจาน ปลูกกล้วยน้ำว้า
ประชุมคณะครูแล้วก็คิดว่าโครงการนี้น่าจะเป็นโครงการที่ เกี่ยวกับชุมชนชุมชนเกี่ยวกับการทำไร่เป็นเกษตรกรรมแล้วก็น่าจะหาหน่อกล้วยได้ง่ายด้วยแล้วก็ในการดูแลก็น่าจะง่ายนะคะแล้วก็ได้เอาไป สอนนักเรียนในชั่วโมงลดเวลาเรียนค่ะ โดยจะมีคุณครูผู้รับผิดชอบก็คือตัวครูแดงเองก็คือครูบุญล้นชูใจแล้วก็คุณครูอรสาซึ่งรับผิดชอบวิชาการงานก็จะดูแลแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งจะ คุณครูอัญชลีจะเป็นคนนำผลิตภัณฑ์กล้วยไปแปรรูปเป็นกล้วยฉาบ กล้วยบวชชีซึ่งจะเอาไปในเรื่องของโครงการอาหารกลางวัน
ห้า โรงเรียนบ้านสามเรือน อำเภอหนองหญ้าปล้อง เห็ดแปรรูป เห็ดสามรส เห็ดนางฟ้าทอดกรอบ น้ำพริกเห็ด แหนมเห็ด
ในหมู่บ้านสามเรือนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำเห็ดเห็ดนางฟ้านะคะ ก็หลายครอบครัวหลายครัวเรือนนะคะซึ่งก็เป็นผู้ปกครองของเราเองด้วยด้วยนะคะก็ก็เราก็เอาส่วนนี้มาทำแล้วก็จัดกิจกรรมในลักษณะของโครงงานนะคะให้เด็กได้ จับ กิจกรรม
ที่นักเรียนเนี่ยโรงเรียนบ้านสามเรือนเนี่ยเลือกทำเห็ดสวรรค์สามรสเนี่ยเนื่องจากว่า ชุมชนเนี้ยเพาะเห็ดนางฟ้าเป็นจำนวนมากแล้วบางครั้งบางช่วงราคาของเห็ดเนี่ยตกต่ำจึง มีกลุ่มแม่บ้านในชุมชนนะคะ เลยคิดแปรรูปเห็ดเป็นเห็ดสวรรค์สามรสนี้ขึ้นมากิจกรรมจุดขายนะคะของ โรงเรียนบ้านสามเรือนนะคะก็จะมีเห็ดแปรรูปนะคะเช่นเห็ดสวรรค์สามรสเห็ดนางฟ้าทอดกรอบน้ำพริกเห็ดแล้วก็แหนมเห็ดค่ะแล้วก็ยังมีอื่นๆอีกนะคะ
หก โรงเรียนบ้านลิ้นช้าง อำเภอหนองหญ้าปล้อง การแปรรูปพริกกะเหรี่ยง
การศึกษานะครับ พื้นที่ชายแดนนะครับประจำปีงบประมาณ สองห้าหกห้า นะครับกับผมนะครับนายอัศวินคุณแสนนะครับครูโรงเรียนบ้านลิ้นช้างนะครับผมนะครับเพื่อความกระชับนะครับของเวลาในการติดตามผลการดำเนินการนะครับกับผมขอนำเสนอนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นของโรงเรียนนะครับวัฒนธรรมท้องถิ่น และก็อาชีพประจำท้องถิ่นรวมถึง การดำเนินการของโครงการดังกล่าวผ่านทางวิดีทัศน์ที่ท่านจะได้รับชมนะครับขอบพระคุณนะครับ
อืม
แกงป่าค่ะหมายถึงว่าท่านสามารถนำ
อ๋อเอาไปแล้วก็ไปแกงเหรอ
ไม่มีหมูค่ะ
อ๋อเอาไปแล้วก็ไปแกงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะสามารถแกงได้เลยแต่ว่าไม่มีหมู ค่ะเนื้อสัตว์เราเองค่ะเพราะว่า
อ่าเอาเลย อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวขาลงไปเนี่ยไปซื้อปลาริมเขื่อน
เป็นพริกแกงป่าค่ะพริกแกงป่า
เจ็ด โรงเรียนบ้านท่าตะคร้อ อำเภอหนองหญ้าปล้อง อนุรักษ์ไทยทรงดำ
กองทุนเหมือนกันใช่ไหมเอกอะไรลูก
เอกภาษาไทยครับ
เอกภาษาไทย
ครับ
แล้ว
ท้องถิ่นหมดเลย
อืมแล้วภาษาไทยเนี่ยมาบูรณาการ ในการทอผ้า พื้นเมืองเรากับภาษาไทยยังไงบ้าง
ครับในในส่วนของพวกนี้ครับจะจะเป็นเรื่องของชุมนุม
อืม
ครับผมจะให้นักเรียนชั้นมัธยมนะครับมามาเรียนชุมนุมในชุมนุมก็จะมีการทอผ้ามีการประดิษฐ์ผลงานต่างๆเนี่ยครับเย็บปักถักร้อย เป็นเป็นชิ้นงานนะครับใช่ครับผมแต่แต่ในส่วนของวิชาภาษาไทยเนี่ยครับเราจะเรียนลึกไปในเรื่องของภาษาถิ่น
อืม
ครับจะจะจะไม่ใช่ในส่วนของที่มันอยู่อยู่ในนี้จะเป็นเรื่องของภาษา
อืม อืม
ครับผมจะเป็นเรื่องของภาษาเรื่องเอ่อเรื่องของภาษาถิ่นที่เป็นภาษาไทยทรงดำ
อืม
ครับผม
อืม
ใช่ครับ ในท่าตะเคอเนี่ยครับมีเป็นเป็นพื้นที่ ชุมชนเนี่ยครับส่วนมากจะเป็นชาวไทยทรงดำครับผมมีหมู่สองหมู่แปดแล้วก็หมู่สี่
อืม
นะครับผมที่ที่จะเป็นไทยทรงดำเป็นส่วนใหญ่ก็ถ้าพูดถึงท่าตะเคอก็นึกถึงไทยทรงดำครับ
อืม อืม
ครับผม ก็ก็เป็นแบรนด์เป็นแบรนด์ไป
เอาภาษาก่อนนะนะเน้นรักชาติศาสน์กษัตริย์ รักบ้านเกิดรักอะไรไหมมีเรามีเน้นตรงนี้ไหม
ครับ ครับ อ่ามีเน้นครับผมเนื่องจากเป็นโรงเรียนกองทุนด้วยเรื่องสถาบันเนี่ยครับต้องต้องมาก่อนอยู่แล้วครับผมเรื่องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต้องต้องมาก่อนอยู่แล้วครับเพราะโรงเรียนเป็นโรงเรียนกองทุนการศึกษาด้วยครับผมก็จะจัดกิจกรรมที่เกี่ยวกับสถาบันทุกๆกิจกรรม อย่างบางหลาย ๆ โรงเรียนอาจจะไม่ได้จัดแต่แต่ที่นี่ก็ต้องจัดนะครับเนื่องจากเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ได้พระราชทานเงินให้โรงเรียนหลาย ๆ หลาย ๆ ส่วนบูรณะปรับปรุงอะไรหลาย ๆ อย่างก็เราก็เอ่อเพื่อปลูกฝังให้นักเรียนได้ได้มีจิตสำนึก
คราวนี้ท่าน
แปด โรงเรียนบ้านจะโปรง อำเภอหนองหญ้าปล้อง เกษตรยั่งยืนเพื่ออาหารกลางวัน
ของจะโปงเนี่ยก็จะจะยึดไว้เป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าของเราในพื้นที่ตรงนี้มันมีเกษตร และพื้นที่กว้างขวางพอที่จะทำกิจกรรมเพื่อพวกเกษตรได้ก็เลยจะยึดให้ไว้นะเดี๋ยวจะให้น้องๆนำเสนอว่าเออปีที่แล้วเราทำอะไรไว้บ้าง แล้วปีนี้มีเพิ่มนะอย่างเช่นสตรอเบอรี่เนี่ยก็เพิ่งเพิ่งเริ่มเนี่ยก็ก็น่าจะได้เยอะอยู่พอสมควรอยู่ก็สัก หลายหลายถุงแล้วจะปลูกเป็นถุงนะนะ เดี๋ยวจะพาไปดูครับเยอะเยอะอยู่ครับแล้วก็ไอ้มีแคคตัสแคคตัสอะไร
เยอะนี่หมายถึงต้นหรือลูก
ต้นครับ <laughs> ลูกยังไม่มี แต่แต่ฝรั่งนี่มีมีลูก แต่ว่าลูกเล็กนะถ้าเก็บได้ก็อาจจะกินได้
ทางเรียนบ้านจะโปงนะครับ ได้จัด โครงการเกษตรยั่งยืนเพื่ออาหารกลางวันตามรอยพ่อ อยู่อย่างพอเพียงนะครับ วันนี้เรา ทางสไลด์เรามีทั้งหมด หก กิจกรรมนะครับ กิจกรรมที่หนึ่งนะครับเป็นกิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้านะครับ ทุกกิจ ภาพกิจกรรมนี้เป็นการนำนะครับนักเรียน ไป ปฏิบัตินะครับ การดูแลรักษาการเก็บเกี่ยวผลผลิต นะครับ โดยเห็ด เห็ดนางฟ้าของเรานะครับ เราจะใช้ ปุ๋ยชีวภาพแล้วก็สารกำจัดแมลง โดย ชีวภาพโดยน้ำส้มควันไม้ของเราจะเป็น เห็ดนางฟ้า อินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนนี้เป็นผลผลิตที่เราได้จาก การเพาะเห็ดนางฟ้าแล้วก็นำมาทำอาหารกลางวัน ให้กับนักเรียนนะครับ กิจกรรมที่สองนะครับเป็นกิจกรรม ปลูกฝรั่ง
นะครับ ฝรั่งที่คณะกรรมการที่มาตรวจเยี่ยมนะครับเป็นฝรั่งที่ทางโรงเรียนเรานะครับ ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น ฝรั่งกิมจูนะครับ แล้วก็ ฝรั่งของเรานะครับจะเป็นการฝรั่งที่เราจะใช้ปุ๋ยหมักนะครับทางเพราะที่โรงเรียนเรามีทั้งเลี้ยงวัวนะครับเศษพืชต่างๆนะครับมาหมักแล้วก็เอามาใส่กับ พืชผัก นะครับหรือต้นฝรั่งของเรานะครับ นะครับนี่เป็นกิจกรรมของนักเรียนนะครับในการปฏิบัตินะครับ กิจกรรมที่สามนะครับเป็นกิจกรรมปลูกองุ่นนะครับ กิจกรรมปลูกองุ่นนะครับนี่เป็นกิจกรรมที่นักเรียนมีส่วนร่วมนะครับ
ส่งส่งไลน์มา ส่งส่งไลน์
นะครับเป็นกิจกรรมที่นักเรียนมีส่วนร่วมนะครับ คือครูเป็นผู้นำ แค่ให้นักเรียนได้เป็นผู้ชี้แนะแล้วก็นักเรียนได้ปฏิบัติ
ผลที่ได้รับจากการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ลักษณะเฉพาะของโรงเรียนเป็นจุดขายในการบูรณาการร่วมกับกลุ่มสาระ แปด กลุ่มสาระทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ เกิดทักษะ มีการลงมือปฏิบัติจริง สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ความพอประมาณในด้านเวลา สถานที่ บุคลากร งบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ ความมีเหตุผล ได้แก่การอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และมีภูมิคุ้มกันที่ดี ได้แก่ มีการปลูกฝังตั้งแต่การวางแผน การเตรียมการอย่างรอบคอบ และมีการจัดการกระบวนการทำงาน ส่งผลให้นักเรียนรู้จักการแบ่งปัน มีความสามัคคี มีความรับผิดชอบ ขยัน และอดทน สามารถพึ่งพาตนเองได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ครูทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยง สอนสิ่งที่เด็กสนใจ สร้างบรรยากาศที่ดีในการเรียนรู้ ให้เกิดสมรรถนะ เรียนแล้วเกิดประโยชน์ สามารถออกไปแก้ปัญหาสังคม และสร้างมูลค่าขึ้นได้ จะดีแค่ไหนที่การเรียนไม่ใช่เพียงแค่ในตำรา หรืออยู่แค่ในห้องเรียน และจะดีแค่ไหนหากเราสามารถเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง คณะผู้จัดทำที่ปรึกษา หนึ่ง นายสมสรรลือกำลัง ศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรี สอง นายดุสิตคงคาหลวง รองศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรี สาม ดอกเตอร์ชูศักดิ์ประเสริฐ ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน ผู้รับผิดชอบโครงการ หนึ่ง นางสุภัทรา บูรณารมณ์ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ สอง นางจงกล อัดอาภรณ์ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ สาม นางสาวทักษพรงามขำ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการ สี่ นางสาวปัณมาศพวงระยะ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ ห้า นางสาวทิติกาเพชรสวน พนักงานธุรการ กลุ่มนโยบายและแผน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรี ขอขอบคุณ ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูผู้สอน หนึ่ง โรงเรียนแก่งกระจานวิทยา อำเภอแก่งกระจาน สอง โรงเรียนบ้านหนองมะกอก อำเภอแก่งกระจาน สาม โรงเรียนบ้านต้นเกต อำเภอแก่งกระจาน สี่ โรงเรียนบ้านมะขามโพรง อำเภอแก่งกระจาน ห้า โรงเรียนบ้านสามเรือน อำเภอหนองหญ้าปล้อง หก โรงเรียนบ้านลิ้นช้าง อำเภอหนองหญ้าปล้อง เจ็ด โรงเรียนบ้านท่าตะเคราะห์ อำเภอหนองหญ้าปล้อง และ แปด โรงเรียนบ้านจะโปรง อำเภอหนองหญ้าปล้อง